คันว่าเพชรก็บอกอยู่ว่าเขารับจ้างเงินมาได้เขาก็จ้างคนรถไถก็แค่500 บาทพี่น้องเลยรถไถไปแค่500 บาทว่าเพชรทำงานเฮ็ดอยู่ทุกคืนนาทีว่าเป็นงานว่าเพชรถ้าว่าเพชรที่จ้างรถไถ500 บาทไม่เกียรติอ้อมเฮียนมันก็เปลี่ยนมาแล้วพี่น้องบ่ได้ใส่เมียครับกับหลานก็ได้แต่ว่าเมียกับหลานเป็นคนบอกเองว่าเขาอยากเฮ็ดเขาอยากออกกำลังกายแล้วเฮ็ดคลิปคุยกับพี่น้องซึ่งว่าเพชรก็บอกนะว่าเพชรเป็นคนพิการบอกอะไรพี่น้องเอาคือเป๋คือเป็นว่าน่ะอันนี้อีหลีว่าเป็นยอมรับซึ่งขาเขาว่าเพชร เป็นเก็บอ่อนแอตั้งแต่สมัยรถความกับหลานคนละตั้งแต่อยู่บ่อกุ้งนะเมื่อติดตามมาเนาะรถมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วก็เจ็บมาเลยอ่อนแอแล้วก็ขาก็มาเป็นบ่ค่อยสมบูรณ์พี่น้องเดือนนึงเท่าเดือนนึงก็กลับมาลูกเก่าพี่น้องมันเป็นโรคที่หายขาดแต่ว่าก็เป็นการดีขึ้นมาแน่กินยังไงแต่ว่าการเรียนงานดังๆยองๆไปกระปวดเข้าไปกระปวดหรือว่าเจ๊ไอ้นี่ไปจ้างเขาเจ้ารถเกียรมาไถว่า500 บาทก็แล้วหมดแล้วแต่ว่าหน้ากำลังอยากเฮ็ดพี่น้องความหมายนะอยากคุยกับพี่น้องอยากได้สนอยากเฮ็ดแต่มันบ่เข้าใจเนาะส่วนเงินในมาก บ่เป็นเฮ็ดยูทูบเป็นเงินมากถึงมันสิหน่อยถึงมันต้องกับพ่อว่าซื้อของน้องน้องมาน่ากินซื้อเขาเฮ็ดกินทุกพี่น้องเบิ่งว่าเป็นนายกให้น้องมุ่นหมดเด้ว่าเขาเป็นผู้หญิงหาได้มากน้องมุ่นก็เป็นคนจับใจที่เขาบ่เป็นบ่ได้ยังกับพี่น้องอะไรไปกินน้ำเมียซื่อๆเนาะเข้าใจเนาะถึงครอบครัวเขาสิว่ามีรายได้หลายเท่ากับพ่อว่าพ่ออยู่พ่อเพียงพ่อกิน คันบ่เป็นบ่มีความดีหยังเลย <coughs> ขอโทษพี่น้อง ถ้าบ่เพชรบ่ได้มีความดีหยังบ่มีความดีหยังกับน้องมุ่นเลยเนี่ยเราคือสิฝากชีวิตไว้กับบ่เพชรตั้งว่าสิเขา20 ปีแล้วพี่น้องตั้งปี2007ที่เราย่างเข้ามาในชีวิตบ่เพชรเราก็ฝากชีวิตน้องมุ่นมาได้ คนบ่มีเรื่องดีเลยเขาคิดว่าดอกพี่น้องอันความหมายว่าดีคือดีสำหรับน้องมุ่นเด้อแต่กับคนอื่นเขาก็บ่สามารถที่ว่าเขาเป็นคน